ชวนไปจิบกาแฟดำถ้ำคอกนะคะท่ามกลางสายน้ำเย็นฉ่ำพร้อมเดินชมต้นกาแฟรสชาติดีอายุนับร้อยปีย้อนรอยอดีตของวัฒนธรรมอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานรักบ้านเกิดตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาได้จัดพื้นที่กลางลำน้ำบริเวณเส้นทางเข้าถ้ำคอกเป็นจุดเช็คอินครั้งแรกสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ดริปกาแฟและจิบกาแฟโบราณซึ่งเป็นกาแฟดำสายพันธุ์โรบัสต้าที่ขึ้นเองตามธรรมชาติบริเวณรอบถ้ำคอกจากการให้คำแนะนำของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อคราวลงพื้นที่เยี่ยมชมชุมชนสำรวจเส้นทางเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานำมาสู่การจัดตั้งพื้นที่จิบกาแฟพร้อมขนมพื้นบ้านเดือนสิบในครั้งนี้เพื่อต้อนรับสื่อมวลชนจากในและต่างประเทศในการประชาสัมพันธ์ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของพื้นที่
นายจีรวัฒน์นุ่นศรีหรือคุณเจือนะครับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานรักบ้านเกิดบอกว่าจุดเด่นของกาแฟโรบัสต้าของที่นี่คือรสชาติจะหวานไม่เปรี้ยวหอมละมุนนะครับแล้วก็กลมกล่อมซึ่งเกิดจากอายุของต้นกาแฟที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบางต้นอายุกว่าสามร้อยปีจากการค้นพบกลางป่าบริเวณรอบๆถ้ำคอกประกอบกับจุดที่มีต้นกาแฟขึ้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ดินปุ๋ยธรรมชาติมีฟอสเฟตจากมูลค้างคาวเป็นกาแฟอินทรีย์โดยแท้ปัจจุบันกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดซึ่งทางกลุ่มก็กำลังที่จะเปิดประมูลกาแฟมีกลุ่มแบรนด์อเมซอนให้ความสนใจที่จะเข้ามาทำเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟดำชายแดนใต้โดยการขับเคลื่อนของสอบต.เพื่อเสริมรายได้สู่ชุมชน
นายจิรวัฒน์ได้เปิดเผยอีกนะคะว่าขณะนี้กำลังร่วมกับกลุ่มการท่องเที่ยวถ้ำตลอดเพื่อเชื่อมเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหากมาอำเภอสะบ้าย้อยต้องมาจิบกาแฟโบราณเดินทางขึ้นบันไดไปสักการะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดบนถ้ำคอกซึ่งเล่ากันว่าเป็นสถานที่นั่งวิปัสสนากรรมฐานต่อด้วยเดินทางไปศึกษาย้อนรอยอดีตภายในวัดถ้ำตลอดนมัสการพระพุทธไสยญาติมีพระพุทธรูปเก่าแก่สร้างด้วยไม้โบกปูนซีเมนต์อายุหลายร้อยปีและมีหินปูนหินงอกหินย้อยวิจิตรการตาหากนักท่องเที่ยวสนใจนะคะสามารถติดต่อล่วงหน้ามาได้ที่วิสาหกิจทั้งสองกลุ่มข้างต้นนี้ค่ะ